คือตอนนี้พอถึงญี่ปุ่นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องการความช่วยเหลือด่วน คือใครที่รู้จักพี่คนนี้หรือใครตามหากระเป๋า คือเราหยิบกระเป๋าเขาผิด
หยิบผิดมา
เราขอโทษจริง ๆ คือเราหยิบผิดจนตอนนี้เราไม่รู้เรามารู้อีกทีนึงคือตอนที่เราถึงโรงแรม
เราเปิดไม่ได้
คือเราขึ้นห้องเราด้วย เราถึงโรงแรมเราขึ้นห้องเลย แล้วเราพยายามจะเปิดล็อกแล้วเปิดไม่ได้คุณพีก็เลยเพิ่งรู้ตัวว่า หยิบกระเป๋าผิดลาเอาเบอร์เขาให้พี่เดี๋ยวนี้เลย
เอาเบอร์เขามา เขาทักไปหาผู้จัดการแม่อะ
เบอร์ไทยเบอร์ไทยพี่ติดต่อได้เลยกระเป๋าเขาอยู่กับพี่แล้วพี่ไม่รู้เลยเว้ยเต๋า
พี่ ผมขอโทษ
พี่อยากขอโทษมากๆคือผัวพี่หยิบกระเป๋าเขาลากตั้งแต่สนามบิน ยันไปเอารถ แล้วรู้เปล่ามันรู้ตัวตอนไหน
ใช่ ตอนจะเปิด
ตอนขึ้นห้อง แล้วผัวพี่ก็พูดว่า โอ๊ยใครใจดีล็อกกระเป๋าให้กูวะ
ไม่ได้ล็อกนี่
แล้วก็บอกพ่อหยุดดิพ่อหยุดดิแล้วดูชื่อ ไอ้ที่ไม่ใช่ชื่อเรา โอเคพี่ขอเบอร์เขาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยดีนะ ดีนะว่าชื่อนั้นเป็นชื่อแม่ คนเลยหาได้
เขาเลยรู้ว่าณปภาคือใครไง
คนเดียวมีอยู่คนเดียว
ตังตระกูลมีอยู่คนเดียว
เฮ้ยโล่งใจ โอเค เอาเบอร์เข้ามา ติดต่อติดต่อสิ
ยากยาก
อ่ะ
ในที่สุดเราก็เจอแล้วพี่
เราเจอแล้วค่ะ
ที่พี่ปองใช่ไหมขอ
โทษที
นี่เลยแล้วก็มันก็เหมือนกัน แล้วตอนเราเนื่องจากว่าวันนี้ตมมันคิวยาวเขาก็เลยเอาลงจากสายพานแล้ว
มัน
ใช่ใช่วาง
ก็วางเรียงไอ้นี่ก็เห็นเป็น
แล้วมันวางข้างเราข้างอีกใบหนึ่งของเราครับ
โอ้ความโชคดี แล้วความโชคดีก็คือ ชื่อใบนี้มันเป็นชื่อแม่
ชื่อแม่พี่เขาเลยหาเจอ
ถ้าเป็นชานนท์ละจบแล้ว
ถ้าเป็นชานนท์
ที่โรงแรม
เพื่อนผมบอกแล้วว่าบอกว่าเฮ้ยมึงต้องแปะสติ๊กเกอร์เยอะ
เหมือนมากนะคะ
ขอบคุณ